นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ รายการรายงานสถานการณ์ค่ะสดใจ จากช่าง แต่ก็คือแย่มาก นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองมาแล้วได้ไปดิ ยิ้มยิ้ม มันหลอกทำเฟซกู ยิ้ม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 อือ ยิ้ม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 เออ ยิ้มยิ้มยิ้ม เออ เกือบครบแล้วนะทุกคน แล้วก็จะ นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศ
มึงมา
สวัสดีค่ะยิ้มค่ะ มาเลยค่ะ ไปค่ะ โซดาค่ะ พี่ฟิล์ม
ยิ้มอยู่
นี่นะคะก็จะเป็น คิดถึง อยู่ไหนอะบีมมันมาแล้วนะ ปวดแขนนะคะ พอแล้ววันนี้ไอดอลพอแล้ว พอแล้วนะคะรู้รู้ว่าดังแต่ก็แบบ
ค่ะ
S สอง สามหกจุดสาม
ไปค่ะ คุณแบมมาค่ะ อีเชี่ยนี่ลืมหมดกูเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือ
ไอ้เราก็
channel
มา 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 มาทำอะไร
มาทำมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองกันค่ะ
วันนี้ เรามาฉีดเข็ม สองหนึ่งสี่ เรา จะตายไหม
เราจะไป
ขายาวเหรอ
คือวันนี้ก็คือไม่ได้นอนนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ แล้วก็มาถึงตอนนี้
ใช่
ยังไม่ได้นอนเลยจ้ะ
มาดูกันว่าวันนี้แบมแบมจะตุยไหมค่ะ
ใครมันจะไปตู้ค่ะ
เขาให้นอนแปดชั่วโมงอีแบมแบมไม่นอนเลยสักชั่วโมงเดียวค่ะ
แล้วทำไมเราต้องนอนเอ่ย
แดกมาแค่สองอึ
เราจะนอนเพื่อ
กูแดกไปไม่เยอะเท่าครั้งแรกที่ฉีดอะ
กูเจ็บคอมากตอนเนี้ย
เฮ้ย กลับกล้องกลับกล้อง control control
มันกลับได้เหรอ
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือโรงเรียนของเราที่เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ นั่นก็จะพบเจอกับ คุณจรจินะคะ ผู้ที่ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ไปต่อแถวดีกว่าค่ะอ๋อกลับกล้องกลับไป สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็รายงานสถานการณ์ข่าวสดจากช่อง jidrid ซุนนะคะ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อรอเข้าไปในโรงเรียนของเรานะคะ ถ้าเป็นยังไงต่อไปก็โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่เราก็กำลังนั่งรอนะคะ
มืดมากเวอร์
เย้
สวัสดี อุ้ยมีคนโทรมาจ้า สวัสดีค่ะทุกคนรีวิวคนโทรมานะคะ คนโทรมาก็คือ daddy ค่ะ
แสดงว่าอย่างนี้เขาขอทานเลยเหรอ
เฮ้ยสุดท้ายมาก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงสาว สาววาลินกันนะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอแบบ เอา บัตร ประชาชนให้เขาก่อน
ประชาชน
แพทเอาแบบประชาชนให้เขาเราจะได้ร้องเพลงสาววาลินแบบเต็มตัว
เพลงอะไรนะ
สาววาลิน
มันร้องยังไงอะ
สาวเอาอย่าพูดอะไร
หรือ
หนึ่งสาว สาววาลินวันนี้ต้องกิน น้ำ มือเสียงดัง มันกลับกล้องไงวะ
กลับไม่ได้
เอาเหรอ
เรียกว่าแหกปากดีกว่าค่ะ
สวัสดี นำเสนอเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรดีอ่ะกูลืมเนื้อแล้วว่า
รับไม่ได้
อะไรนะมาร้องอะไรนะน้องเองทับทิมกรอบไงคะ
ไม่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  ขนม
นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของการมาฉีดวัคซีนในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ นี่คือแม่ของเราและนี่คือโซดานะคะ มั่นใจมากกายกล้องสดเลยนะคะ
มึงรอดูฉีดวัคซีนนะ
นี่ก็จะเป็น
อีนี่มึงรอดูอีนี่ว่ามันจะดีดเข้าหาตะกล้อง
แถว อ่ะเอามาหาหากู สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารายงานข่าวนะคะ จากช่อง jidrid สู้ๆเนาะวันนี้ วันนี้ก็จะมา vlog เล่าบรรยากาศของการประชิดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ
นักข่าวห้ามของใส่ห้องนะ อย่า อย่ามารบกวนค่ะ
อะไร
อย่ามารบกวนค่ะการถ่ายทำ
นะโมพุทธายะ ไม่เห็นกู ไม่เห็นกู
ไม่เอาไม่เอามึงพูดมึงพูดนะโมไหม
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะทุกคนไม่เห็น
แบมถอย แบมถอย
เปียมหายไปแล้วเปียมหายไปแล้วโอ้ยโอ้ย
แบมถอย อู้
ศักดิ์สิทธิ์
อู้หายไปแล้ว
โอ้ โหอะไรอะ แบมกลับมาแล้วค่ะ
อู้
โอ้อะไรอะ อะไรวะ
มึงรู้แล้วนะ ก็เป็นที่อะไรกันอ่ะมึงถ่ายหรือยัง
นี่นะคะก็จะเป็น
มันมันท่องนะโมหายตัวไง
ใช่ไหมคะ
โม
นี่คือ
นะโมตังนะโมมันโกรธจริงๆแต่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 
เออ นี่นะคะก็จะเป็นสีหน้าของคนที่ได้พบเห็น
เดี๋ยวจะโดนโป้ งชึงโป้งชึงโป้งโป้งชึง
ทุกคนรู้สึก ดีใจที่ได้พบเห็นกับ ถ่ายมาหามาให้กู
บ้านหนูน้ำท่วม
กูจะมาอธิบายการการกระทำของ อิเล็กตรอนของ
อ่ะกูนึกว่ามึงจะอธิบายประวัติศาสตร์
นะโมพุทธายะ เราก็จะมาอธิบายนะคะ กลไกการทำงานของคาถานโมพุทธายะนะคะ มันทำการโดยการที่อิเล็กตรอนจากขั้วบวกของคำว่านโม <laughs> มาผสมกับคำว่าทายะนะคะ มันก็จะได้เป็นนโมพุทธายะ แล้วเราก็จะสามารถทำเป็น เราก็สามารถทำเป็นคาถาหายตัวได้นะคะ
insert insert
ทฤษฎีนี้นะคะเราได้มาจากเชอร์ล็อกโฮมนะคะ ที่เป็นนักสืบแห่งประเทศอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่าเวียนหัวมากค่ะ มึงคือใครกันเนี่ยพอ เทพเขาไม่รู้สึกกันครับน้องๆ ไอพวกกาก
มันอยู่ที่มือหมอหรือเปล่า
เบามาก ชิลมาก ไม่รู้สึกครับ
หมอคนนี้เบามือกว่ารอบที่แล้วอีกอะ
เบามากเลยครับ สมอแดะ
หัวหัวใจและเต้นคอมจังหวะ จังหวะ